วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทเรียนที่
สอ
สอง
ง
ในเรื่องของการถอดและ
วางรองเท้า
วางรองเท้า ซึ่งมีหลักการง่ายๆสามอย่างประการแรกก็คือ
สติ
ทำไมถึงต้องมีสติในการถอดและวางรองเท้าคะ
จะหยิบ จะได้ไม่หยิบรองอาจจะ
อ่าจะได้ไม่หยิบรองเท้าผิดไปใช่ไหมคะรู้ใจรู้จำนะคะเราก็ต้องจำว่ารองเท้าของเราเนี่ยถอดและวางไว้ตรงไหนใช่ไหมคะอย่างที่สองเลยเราต้อง
สังเก
สังเกตสังเกตอะไรบ้าง
ต สังเกตว่าเรา
เราวางรองเท้าตรงบริเวณที่เราวางรองเท้าเนี่ยมี สัตว์มีพิษหรือว่ามีสิ่งสกปรกอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วเราก็นำไปวางเมื่อวางเสร็จหลังจากเราจะสวมใส่เนี่ยสังเกตว่าเราหยิบรองเท้ามา
ถูก
ถูกคู่หรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ไปหยิบของคนอื่นมาใช่ไหมคะอ่าประเด็นที่สามก็คือ
เปล่า และ
ระลึกรู้จำอ่าอย่างที่บอกว่าสังเกตการหยิบรองเท้าถ้าเราหยิบรองเท้าของเพื่อนมาผิดใช่ไหมคะเราผิดศีลข้อไหนเอ่ย
รู้ใจ ข้อสอ
อ่าข้อที่สองกล่าวว่า
ง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ่าโอเคเก่งมากค่ะซึ่งหลักธรรมนะคะจะเกี่ยวในศีลข้อที่สองถ้าเราหยิบรองเท้าของคนอื่นผิดมาใช่ไหมคนอื่นก็จะมีรองเท้ากลับบ้านไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะอ่า เราก็ต้องถอดให้เป็น
ล
ที่ใช่ไหมแล้วก็หยิบให้ถูกต้องนะคะเราจะมาดูว่าหลักการที่เราหยิบรองเท้าเนี่ยเราทำอย่างไรบ้างอย่างแรกเลย
ี
อ่ะ ดูเขาบอกว่าวิธีถอดและวางรองเท้านะคะกระบวนการปฏิบัติเนี่ยอย่างแรกเราต้องนิ่งเพื่อให้ร่างกายของเราสมดุลใช่ไหมถ้าเราไม่นิ่งเราโยกเยกไปมาเวลาจะถอดรองเท้ามันจะสะดุดล้มไหมคะ
สะดุ
อ่าสะดุดใช่ไหมอย่างแรกเลยต้องนิ่งเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสมดุลจากนั้นถอย
ด
ค่อยๆถอยเท้าไปด้านหลังใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงใช่ไหมคะอ่าย่อตัวลงแล้วจากนั้นก็ถอดรองเท้าอ่าถอดรองเท้าแล้วก็นิ่งเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสมดุลจากนั้นหยิบรองเท้าของเราทั้งสองข้างเนี่ยไปวางให้ถูกตำแหน่งนะคะวางบางทีมันจะมีชั้นใช่ไหมคะเวลาเราไปสถานที่อื่นๆมันจะมีชั้นให้วางหรือเขาอาจจะตีกรอบให้วางรองเท้าเราก็จะวางแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเราถอดไม่ถูกระเบียบเป็นไงคะ
คนอื่นอาจจะหยิบของเราไปได้
อ่าคนอื่นอาจจะหยิบของเราไปได้นะคะนี้เราลองมาปฏิบัติด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราลองยืนข้างๆโต๊ะตนตนเองค่ะอ่ะยืนยืนก่อนอันนี้ลองในขณะที่ยังไม่มีรองเท้ายืนข้างๆอ่ะถอยไปอยู่หลังเก้าอี้ได้ค่ะแล้วเอาเก้าอี้มาชิดอ่ะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยนิ่งเพื่อให้ร่างกายของเราสมดุลจากนั้นถอยเท้าไปข้างหลังค่อยๆย่อตัวลงย่ออ่ะถอดสมมติเราถอดจากนั้นนิ่งแล้วก็หยิบรองเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมาพร้อมกันนะคะจากนั้นยืนนิ่งแล้วก็ยืนหยิบรองเท้าขึ้นมาอ่าแล้วก็วางให้ถูกตำแหน่งโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราออกไปปฏิบัติหน้าชั้นเรียนนะคะ นิ่งถอยย่อถอดนิ่งยืนอ่ะต่อไปจะเป็นการวางรองเท้านะคะให้ถูกระเบียบโดยที่เราจะวางโดยใช้ส้นชิดเส้นนะคะอ่ะคนแรกเชิญค่ะอ่ะผู้ชายเชิญ